นิทานเรื่อง โทรศัพท์ผีดูดเวลา ในมุมหนึ่งของจักรวาลอันไกลโพ้น ที่ซึ่งดวงดาวระยิบระยับเป็นผงเงินยวงบนผ้ากำมะหยี่สีดำสนิท มีดาวเคราะห์ดวงหนึ่งนามว่าซานาดู ซานาดูไม่ได้เป็นเพียงดาวเคราะห์ธรรมดา หากแต่เป็นดินแดนที่เทคโนโลยีล้ำยุค ผสมผสานกับเวทมนต์โบราณได้อย่างลงตัว จนกระทั่งบางครั้ง เส้นแบ่งระหว่างวิทยาศาสตร์ กับสิ่งเหนือธรรมชาติ ก็เลือนรางจนแยกไม่ออก ณใจกลางของเมืองหลวงซานาดู ที่ส่องประกายระยิบระยับด้วยแสงไฟนีออนและอาคารสูงเสียดฟ้า มีสถาบันวิจัยลับแห่งหนึ่งนามว่าอาคานัม ที่นี่นักวิทยาศาสตร์ผู้บ้าคลั่งอัจฉริยะนามว่า ศาสตราจารย์เซเฟอร์กำลังหมกมุ่นอยู่กับการทดลองที่แม้แต่ตัวเขาเองก็ยังไม่แน่ใจในผลลัพธ์ของมัน เซเฟอร์ไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ทั่วไป เขามีแววตาที่เต็มไปด้วยประกายแห่งความกระหายใคร่รู้ เส้นผมสีดอกเลาที่ชี้ฟู บ่งบอกถึงการอดหลับอดนอนมาหลายคืน และเสื้อกาวสีขาวของเขามักมีรอยเปื้อนจากสารเคมีแปลกๆอยู่เสมอ เป้าหมายสูงสุดของเซเฟอร์คือการสร้างสิ่งที่สมบูรณ์แบบ สิ่งที่สามารถเชื่อมโยงทุกสรรพสิ่งเข้าด้วยกัน ทั้งมิติ เวลา และแม้กระทั่งจิตวิญญาณ วันหนึ่งในห้องปฏิบัติการที่เต็มไปด้วยเสียงหึ่งๆของเครื่องจักรล้ำยุค และกลิ่นอายของโอโซน เซเฟอร์ได้ค้นพบผลึกสีม่วงอมดำลึกลับก้อนหนึ่ง มันถูกค้นพบในซากปรักหักพังโบราณใต้ทะเลลึกของซานาดู ซึ่งเป็นสถานที่ที่เชื่อกันว่า เป็นที่ตั้งของอารยธรรมที่สาบสูญไปนับพันปี ผลึกนั้นเรืองแสงริบหรี่ราวกับมีชีวิต และส่งคลื่นพลังงานแปลกประหลาดออกมา เซเฟอร์ใช้เวลาหลายเดือนในการศึกษาผลึก เขาพบว่ามันมีคุณสมบัติพิเศษที่สามารถดูดซับและบิดเบือนกาลเวลาได้ ด้วยความหลงใหลในศักยภาพอันไร้ขีดจำกัดของมัน เขาจึงตัดสินใจสร้างอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่สามารถควบคุมพลังของผลึกนี้ได้ อุปกรณ์นั้นคือ โทรศัพท์ มันไม่ใช่โทรศัพท์ธรรมดา โทรศัพท์ที่เซเฟอร์สร้างขึ้นมีรูปร่างประหลาด ตัวเครื่องเป็นสีดำม่านคล้ายหินออบซิเดียน ผิวสัมผัสเย็นเฉียบ และมีหน้าจอที่สามารถสะท้อนภาพลวงตาได้ราวกับกระจกเวทมนต์ ปุ่มกดไม่ได้เป็นตัวเลข แต่เป็นสัญลักษณ์โบราณที่เรืองแสง และที่สำคัญที่สุดคือ มันไม่มีสายสัญญาณ ไม่มีเสาอากาศ แต่สามารถเชื่อมต่อกับอะไรบางอย่างที่อยู่นอกมิติปกติ เซเฟอร์ตั้งชื่อมันว่า โทรศัพท์ผีดูดเวลา การทดลองครั้งแรกเกิดขึ้นในคืนที่มืดมิดที่สุดของซานาดู พายุสุริยะกำลังโหมกระหน่ำทำให้การสื่อสารปกติเป็นอัมพาต เซเฟอร์เปิดใช้งานโทรศัพท์ผีดูดเวลา แสงสีม่วงอมดำเปล่งประกายออกมาจากผลึกที่ถูกฝังอยู่ภายในตัวเครื่อง เสียงหึ่งหึ่งคล้ายเสียงลมกระซิบจากความว่างเปล่าดังขึ้น เมื่อเซเฟอร์ยกโทรศัพท์ขึ้นแนบหู เขาก็ได้ยินเสียง มันไม่ใช่เสียงพูดคุย มันเป็นเสียงกระซิบ เสียงถอนหายใจ เสียงหัวเราะที่ฟังดูเศร้าสร้อย และเสียงร้องไห้ที่เบาบาง ราวกับว่ามีผู้คนนับล้านคนกำลังพูดพร้อมกันทั้งหมด แต่กลับไม่เป็นภาษาใดเลย เซเฟอร์รู้สึกได้ถึงพลังงานแปลกประหลาดที่ไหลเวียนเข้ามาในตัวเขา มันเย็นเยือกแต่ก็ชวนหลงใหลอย่างแปลกประหลาด วันรุ่งขึ้นเซเฟอร์ตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกประหลาด เขาไม่รู้ว่าเข้านอนตอนไหนแล้วรู้สึกเหนื่อยล้าอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เมื่อมองไปที่นาฬิกา เขาพบว่าเวลาผ่านไปเร็วกว่าปกติถึง สาม ชั่วโมง เขาตกใจแต่ก็ตื่นเต้นกับสิ่งที่เขาค้นพบ โทรศัพท์เครื่องนี้สามารถดูดเวลาไปจากผู้ใช้ได้จริง เขาทดลองอีกครั้งและอีกครั้ง ยิ่งเขาสนทนากับผีในโทรศัพท์นานเท่าไหร่ เวลาก็ยิ่งหายไปจากชีวิตของเขามากขึ้นเท่านั้น ในช่วงแรกเซเฟอร์รู้สึกว่ามันเป็นพลังที่น่าอัศจรรย์ เขาสามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่ต้องพักผ่อน เพราะเวลาที่ดูดไปทำให้เขารู้สึกเหมือนได้พักผ่อนอย่างเต็มที่อยู่เสมอ ข่าวลือเกี่ยวกับโทรศัพท์ผีดูดเวลา เริ่มแพร่กระจายไปทั่วสถาบันอาคานัมในหมู่ผู้ช่วยและนักวิจัยคนอื่นๆ ดรเอลาล่า นักฟิสิกส์ควอนตัมสาวผู้เฉลียวฉลาดและเป็นอดีตลูกศิษย์คนโปรดของเซเฟอร์ เริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวอาจารย์ของเธอ เซเฟอร์ดูผอมลง ใบหน้าซีดเซียว ดวงตาโหลลึกและมีท่าทีเหม่อลอยอยู่บ่อยๆ ศาสตราจารย์คะ คุณดูไม่ค่อยดีเลยนะคะ เอลาล่าเอ่ยปากถามด้วยความเป็นห่วง เซเฟอร์หันมามองเธอช้าๆ ไม่หรอกเอลาล่า ฉันสบายดี นี่เพียงเป็นผลข้างเคียงเล็กน้อยของการทดลองที่ยิ่งใหญ่ เขายิ้ม แต่รอยยิ้มนั้นกลับดูแห้งผาก เอลาล่าไม่เชื่อ เธอสงสัยเกี่ยวกับโทรศัพท์เครื่องนั้นที่เซเฟอร์มักจะเก็บไว้ใกล้ตัว เธอลอบเข้าไปในห้องปฏิบัติการของเซเฟอร์ในตอนกลางคืน ขณะที่เขากำลังสนทนากับโทรศัพท์เครื่องนั้น เธอซ่อนตัวอยู่ทางหลังอุปกรณ์ขนาดใหญ่ และเฝ้าดูอาจารย์ของเธอ เธอเห็นเซเฟอร์ยกโทรศัพท์ขึ้นแนบหู ดวงตาของเขาเบิกกว้างด้วยความมุ่งมั่น ราวกับว่าเขากำลังรับฟังความลับที่ใหญ่ที่สุดของจักรวาล เสียงกระซิบที่เล็ดลอดออกมาจากโทรศัพท์ฟังดูน่าขนลุก และเมื่อการสนทนาจบลง เซเฟอร์ก็ทรุดตัวลงกับพื้นอย่างหมดแรง ก่อนจะลุกขึ้นอย่างช้าๆ ด้วยท่าทีที่เหนื่อยล้ากว่าเดิม เอลาล่าตัดสินใจว่าเธอต้องรู้ความจริง เธอเริ่มค้นคว้าวิจัยเกี่ยวกับผลึกสีม่วงอมดำ เธอดำดิ่งลงไปในบันทึกโบราณของซานาดู ซึ่งกล่าวถึงอารยธรรมที่สาบสูญ ชาวเวอร์เท็กซ์ ชาวเวอร์เท็กซ์เป็นอารยธรรมที่มีความสามารถในการควบคุมมิติเวลา แต่ด้วยความทะเยอทะยาน พวกเขาได้สร้างอุปกรณ์ที่คล้ายกับโทรศัพท์ของเซเฟอร์ ซึ่งนำมาซึ่งความพินาศของอารยธรรมของพวกเขาเอง สิ่งที่เอลล่าค้นพบนั้นน่าตกใจยิ่งนัก ผลึกไม่ได้ดูดซับเวลาเท่านั้น แต่ยังดูดซับพลังชีวิต และความทรงจำของผู้ใช้ด้วย ยิ่งสนทนานานเท่าไหร่ ผู้ใช้ก็จะยิ่งสูญเสียความเป็นตัวเองไปเรื่อยๆ จนกระทั่งกลายเป็นเพียง ผีที่ไร้ตัวตน คล้ายกับเสียงกระซิบที่เธอได้ยินจากโทรศัพท์ นี่มันคือกับดัก โทรศัพท์นี้ไม่ได้เชื่อมต่อกับวิญญาณของผู้ที่ล่วงลับ แต่มันกำลังเปลี่ยนผู้ใช้เป็นวิญญาณซะเอง
เอลาร่ารีบไปหาเซเฟอร์ทันที แต่เมื่อเธอไปถึงห้องปฏิบัติการของเขา เธอก็พบว่าเซเฟอร์อยู่ในสภาพที่แย่กว่าที่เคยเป็นมา เขากำลังยกโทรศัพท์ขึ้นแนบหู ร่างกายของเขาสั่นเทาอย่างรุนแรง และดวงตาของเขากลับกลายเป็นสีดำสนิท ไร้ซึ่งประกายชีวิต ศาสตราจารย์ หยุดเดี๋ยวนี้ เอราร่าตะโกนสุดเสียง เซเฟอร์หันมามองเธออย่างช้าๆ ใบหน้าของเขาบิดเบี้ยวด้วยความทุกข์ทรมาน เอลาร่า ฉัน ฉันรู้สึก ฉันกำลังได้ยินเสียง เสียงของทุกสิ่ง เสียงของอดีต เสียงของอนาคต อาจารย์กำลังสูญเสียตัวเองไปแล้ว เอลาร่าพยายามดึงโทรศัพท์ออกจากมือของเขา แต่เซเฟอร์จับมันไว้แน่น ราวกับชีวิตของเขาขึ้นอยู่กับมัน ไม่ ฉันใกล้จะเข้าใจแล้ว ฉันใกล้จะถึงความสมบูรณ์แบบแล้ว เขาพยายามดิ้นรน แต่ร่างกายของเขากลับอ่อนแอลงเรื่อยๆ ขณะที่เอลาร่าพยายามช่วยเซเฟอร์ เธอก็สังเกตเห็นว่าพลังงานที่แผ่ออกจากโทรศัพท์ เริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ มันก่อตัวเป็นพายุหมุนแห่งกาลเวลาที่รุนแรงขึ้นภายในห้องปฏิบัติการ สิ่งของต่างๆ ลอยขึ้นไปในอากาศ ผนังเริ่มแตกร้าว เสียงกระซิบจากโทรศัพท์ดังกระหึ่มขึ้นจนน่าหวาดกลัว เอลาร่ารู้ว่า เธอต้องทำอะไรสักอย่าง เธอจำได้ว่า ในบันทึกโบราณกล่าวถึงจุดอ่อนของผลึก นั่นคือ คลื่นเสียงความถี่สูงพิเศษ ซึ่งสามารถรบกวนพลังงานของผลึกได้ เธอวิ่งไปที่แผงควบคุมหลักของห้องปฏิบัติการอย่างรวดเร็ว และปรับแต่งอุปกรณ์สร้างคลื่นเสียงความถี่สูง ที่ใช้ในการทดลองอื่นๆ เอลาร่าเปิดใช้มัน คลื่นเสียงที่มองไม่เห็น แต่สัมผัสถึงแรงสั่นสะเทือน กระจายไปทั่วห้อง ทันทีที่คลื่นเสียงปะทะกับโทรศัพท์ผีดูดเวลา แสงสีม่วงอมดำก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรง เสียงกระซิบแปรเปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้องโหยหวน โทรศัพท์สั่นสะเทือนอย่างบ้าคลั่ง ก่อนจะหลุดออกจากมือของเซเฟอร์ และลอยไปกระแทกกับผนังอย่างแรง ผลึกสีม่วงอมดำที่อยู่ภายในตัวเครื่องระเบิดออกเป็นเสียงๆ ด้วยประกายแสงอันเจิดจ้าและจางหายไปในอากาศ ราวกับไม่เคยมีอยู่จริง พายุหมุนแห่งกาลเวลาค่อยๆ สงบลง สิ่งของต่างๆ ตกลงสู่พื้น เสียงกระซิบหายไป เหลือเพียงความเงียบงัน เซเฟอร์ทรุดตัวลงกับพื้น ร่างกายของเขาสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง เอลาร่ารีบเข้าไปประคองเขา ศาสตราจารย์คะ คุณปลอดภัยแล้ว เซเฟอร์มองเธอด้วยแววตาที่เลื่อนลอย ก่อนที่สติของเขาจะกลับคืนมาอย่างช้าๆ ดวงตาของเขากลับมาเป็นสีปกติ แต่เต็มไปด้วยความสับสนและความหวาดกลัว เอลาร่า เกิดอะไรขึ้น ฉันอยู่ที่ไหน เอลาร่าค่อยๆ อธิบายทุกสิ่งที่เกิดขึ้นให้เขาฟัง เซเฟอร์ฟังอย่างเงียบๆ และเมื่อเขาพูดจบ เขาก็ถอนหายใจยาวด้วยความโล่งอกปนเสียใจ ฉัน ฉันเกือบจะทำลายตัวเองไปแล้วสินะ ฉันถูกความทะเยอทะยานครอบงำ จนมองข้ามสิ่งสำคัญที่สุดไป หลังจากเหตุการณ์นั้น เซเฟอร์ใช้เวลาหลายเดือนในการฟื้นฟูทั้งร่างกายและจิตใจ เขาได้เรียนรู้บทเรียนอันมีค่าเกี่ยวกับอันตรายของความรู้ที่ไร้ขีดจำกัด และความสำคัญของการเคารพในธรรมชาติของกาลเวลา เขากลับมาเป็นนักวิทยาศาสตร์อีกครั้ง แต่เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่รอบคอบและถ่อมตนมากขึ้น เขาไม่ได้พยายามที่จะควบคุมเวลาอีกต่อไป แต่หันมาศึกษาการใช้พลังงานทางเลือกที่เป็นมิตรกับธรรมชาติ และพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อประโยชน์สุขของชาวซานาดู ส่วนโทรศัพท์ผีดูดเวลานั้น แม้ชิ้นส่วนของมันจะถูกทำลายจนหมดสิ้น แต่เรื่องราวของมันก็ยังคงถูกเล่าขานต่อๆกันมาในซานาดู ในฐานะคำเตือนถึงความอันตรายของการก้าวข้ามขีดจำกัดของธรรมชาติ และการเสพติดเทคโนโลยีจนเกินพอดี เพราะบางครั้งสิ่งที่เราคิดว่าเป็นการเชื่อมโยงกับโลกภายนอก อาจจะกำลังเชื่อมโยงเราให้จมดิ่งลงสู่ความว่างเปล่าก็เป็นได้ หากเราไม่รู้จักควบคุมมันอย่างมีสติ